คือญัตตินั้นสมบูรณ์แล้ว
สวัสดีค่ะ
พอ ถอนชื่อญัตติตกแต่
วันนี้ ดิฉันจะมาเล่าเรื่องชีวิต
อันนั้นถือว่าสมบูรณ์ตั้งแต่วันบรรจุ
ที่มีความสุขของคุณพ่อวันกุลขุนทด
นะแล้วก็พอถอนชื่อก็อภิปรายไม่ได้ครับนั่นเป็นเรื่องที่หนึ่งนะอาจารย์
อายุร้อยปี
อันที่สองอาจารย์ครับ
เก้าเดือน
เรื่องของการบอกว่า
ยี่สิบวัน
ถ้ากรณียื่นญัตติแล้วห้ามยุบเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ
ในวัยหนุ่ม คุณพ่อทำงานหนัก เพื่อดูแลครอบครัว
สมัยป๋าเปรมรัฐธรรมนูญปีอะไรครับ
ด้วยความรัก
อันนั้นเป็นรัฐธรรมนูญเก่ารัฐธรรมนูญปีสองสาม
มีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์
สองสามนะซึ่ง
และมีการเสียสละ
เอารัฐธรรมนูญที่ ไม่เกี่ยวกันและไม่มีข้อห้ามเรื่องนี้มาเปรียบเทียบไม่ได้ครับ
ท่านเชื่อในคุณความดี
นะผมผมยืนยันอย่างนี้เนื่องจากว่าผมก็ติดตามเรื่องรัฐธรรมนูญพอสมควรนะครับ
ความดีนั้น ไม่จำเป็นต้องพูดมาก
เขาบอกเรื่องล่าสุด
แต่ทำให้
สวยี่สิบเอ็ดคน
เห็น
นะ
ในทุกๆวัน
ยื่นศาลรัฐธรรมนูญพอ มีลายเซ็นผิดสามนายก็ทำต่อไปอันนี้ก็คือในกระบวนการไม่เกี่ยวกับเรื่องอภิปรายนะ
ดิฉัน คลิปหน้า จะนำ วิธีปฏิบัติตนของคุณพ่อวัน
ยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูทีนี้
มา เล่าสู่ท่านฟัง
ตอนนี้ความพร้อมของ
ว่าท่านมีชีวิต
ภูมิใจไทย
ที่มีความสุขและมีอายุ
ทำไมคุณอนุทินกล้าประกาศว่าจะยุบแล้ว
ยืนยาวนาน
ดูจากความเขาจะพร้อม
ถึงร้อยปี ได้อย่างไร
ใช่ครับ
นะคะ
อ่ะอันแรก
วันนี้ขอจบ
คือการเปิดแคนดิเดตครบสามคนเลยสามคนเลยนะ
ไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็
สามคนเลย
ขอความกรุณากดติดตาม
นะเปิดแล้วครับเปิดแคนดิเดตก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่ามีการยื่น
กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอชิงยุบสภาหนี